สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำการเจียวกากหมูให้กรอบๆง่ายๆนะคะแล้วก็ไม่ใช้เวลานานด้วยค่ะไม่ต้องแช่น้ำมันข้ามคืนนะคะนี้เป็นทางลัดนะคะ น้องก็จำไม่ได้นะคะว่าไปดูคลิปของใครมานะคะแต่ว่าเห็นเขาทำแล้วใช้เวลาไม่นานค่ะไม่ต้องพัก กากหมูนะคะข้ามคืนหรือว่าแช่น้ำมันเอาไว้ข้ามคืนเพื่อที่ให้เขากรอบค่ะ พอดีไปได้หนังหมูติดมันมาจากร้านเอเชียนะคะแล้วก็ยังไม่มีเวลาทำก็เลยหั่นใส่ถุงนะคะแช่แข็งเอาไว้วันนี้เลยเอาออกมาจากช่องแช่แข็งค่ะมาละลายน้ำแข็งนะคะแล้วก็เอามาใส่กระทะค่ะในกระทะก็ใส่น้ำไปด้วยนะคะเล็กน้อยค่ะเพื่อที่เราจะตุ๋นก่อนนะคะ เราจะตุ๋นในน้ำเปล่านะคะโดยไม่ใช้น้ำมันทอดนะคะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ใช้ไฟแรงนะคะตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วก็คอยคนไว้เรื่อยๆค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนังหมูเขาจะติดกันนะคะแล้วก็จะติดกระทะด้วยค่ะอันนี้เราจะให้เขาสุกให้ทั่วนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องยืนเฝ้านะคะแล้วเราก็เดินทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็คอยมาคนเขานะคะให้เขาสุกทั่วแล้วก็ไม่ติดกระทะแล้วก็ไม่ติดกันเป็นแพ ใครที่ชอบรสเค็มๆกร่อยๆเติมเกลือไปได้ค่ะแต่ของน้องไม่ได้เติมเกลือนะคะเพราะว่าอยากได้แบบรสจืดๆเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกหรือว่าไปกินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตอนนี้น้ำก็แห้งไปแล้วนะคะตอนนี้น้ำมันเขาเริ่มออกแล้วค่ะเห็นไหมคะน้ำมันใสๆออกมาแล้วนะคะเราก็จะทำการเจียวนะคะลดไฟลงเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางไฟกลางค่ะ เราก็จะคอยคนไว้เรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็จะมีน้ำมันนะคะกระเด็นออกมาประปรายนะคะถ้าใครมีตะแกรงมีลวดหรือว่ามีฝาปิดนะคะกันน้ำมันกระเด็นก็เอามาปิดไว้ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องคอยมาหมั่นคนไว้เรื่อยๆนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะเนี่ยค่ะที่บ้านใช้แบบนี้นะคะกันน้ำมันกระเด็นค่ะมันก็กันได้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังมีแบบประปรายออกมาบ้าง ตอนนี้นะคะเห็นไหมคะเราก็เจียวไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะตอนนี้เขาเริ่มจะน้ำมันเริ่มจะออกมาเยอะมากแล้วนะคะแต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าหนังหมูของเราเนี่ยจะเริ่มเป็นตากบใสๆค่ะเป็นพองๆออกมาเล็กๆน้อยๆนะคะเนี่ยค่ะยังใช้ไม่ได้นะคะหนังเขายังไม่พองได้ที่ที่เราต้องการค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องยืนเฝ้าตลอดเวลานะคะแต่ต้องทำให้มั่นใจว่าเขาจะไม่ไหม้แค่นั้นเองค่ะ คอยคนเอาไว้นะคะถ้ายืนคนตลอดเวลานี้เมื่อยมือแน่นอน ตอนนี้น้ำมันก็ออกมาเยอะมากแล้วนะคะ ตัว หนังหมูเนี่ยก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เราสามารถเช็คได้ค่ะว่าบริเวณหนังเนี่ยเริ่มเป็นตุ่มเป็นพองๆออกมาเป็นตากบหรือยังนะคะ ใช้ได้ไหมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราจะได้ปิดไฟ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเริ่มเป็นพองๆเล็กๆนะคะ ออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็ตัก กากหมูเนี่ยค่ะ ที่กำลังเจียวอยู่เนี่ยค่ะ ออกไปใส่ในถ้วยนะคะ เวลาที่ตักออกนะคะ น้ำมันหมูยังร้อนมากนะคะ ใส่ในภาชนะที่ไม่ละลายนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ในถ้วยดินเผาค่ะ เดี๋ยวจะไปแช่ในช่องแช่แข็งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเย็นตัวลงเร็วๆค่ะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตักออกให้หมดค่ะ แล้วก็ตักน้ำมันใส่ในถ้วยด้วยนะคะ ให้ท่วมหนังหมูนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันในกระทะนี่แหละค่ะ ที่จะตักใส่ลงไปนะคะ พอตักใส่ให้หมดแล้วนะคะ เอาน้ำมันใส่ไปแล้ว วางพักไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขาเย็นตัวลงหน่อยๆนะคะ หรือให้อุ่นๆก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาไปใส่ในช่องแช่แข็งค่ะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แบบนี้นะคะ เราไปใส่ในช่องแช่แข็งเลยนะ หลังจากที่แช่ไว้นะคะ จนน้ำมันจับตัวกันเป็นไข่แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำการเจียวรอบที่2ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันเป็นไข่แล้วนะคะ คือเขาเย็นตัวลงแล้ว ตอนนี้เราก็จะเปิดไฟแรงนะคะ ให้น้ำมันร้อน แล้วก็ตักกากหมูที่อยู่ในถ้วยที่เราไปแช่แข็งไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ย ให้ปรับน้ำมันลง ให้ปรับไฟลงนะคะ เหลือเป็นไฟ กลางค่ะ ถ้าร้อนมากเนี่ย เขาจะไหม้ก่อนนะคะ ก่อนที่กากหนังหมูจะพอง แล้วก็หนังจะรีดน้ำมันออกอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ช่วยเขายีๆนะคะ ให้เขาแตกตัวออกจากกัน เขาจะได้ไม่เกาะตัวกันเป็นแพนะคะ ตอนนี้เขาจะยีออกค่อนข้างง่ายค่ะ เมื่อไหร่ที่น้ำมันละลายนะคะ น้ำมันที่เราแช่แข็งไว้เนี่ยละลายแล้วนะคะ เขาก็จะแตกตัวออกง่ายมากค่ะ ยีออกนะคะให้หมด แล้วหลังจากนั้นก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ไฟกลางนะคะ อย่าเพิ่มไฟแรงนะ เพราะถ้าไฟแรงมากเนี่ยไหม้แน่นอนค่ะ มันจะไหม้ก่อนกรอบค่ะ พอเขาแตกตัวหมดแล้วนะคะ เราก็คนประมาณนี้ค่ะ คนกลับไปกลับมานะคะ เพื่อที่จะให้หนังเขาพองฟูขึ้นค่ะ เพราะถ้าปล่อยไว้เฉยๆเนี่ย มันจะไม่ง่ายนะคะ แล้วก็หนังจะไม่ค่อยพองเท่าไหร่ ก็ใช้วิธีการช่วยคนเขาอย่างเงี้ยค่ะ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พอหนังพองแล้วพอใจแล้วนะคะ เราก็หยุดคนได้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเจียวนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ เราค่อยตักขึ้น อย่าให้สีแก่มากนะคะ เพราะถ้าสีแก่มากเนี่ย พอเราตักออกแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะยังไม่หยุดร้อนใช่ไหมคะ เขาก็จะยังคลุกต่อไปก็คือมันจะมีกระบวนการนะคะ ความร้อนเนี่ยจะอยู่ต่อไป ทำให้ กากหมูของเราเนี่ยสุกมากเกินไปจนขมค่ะ ให้เป็นสีเหลืองทองอ่อนๆก็พอค่ะ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ ในวิดีโออาจจะดูเป็นสีเหลืองๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะขาวซีดนะคะ กากหมูที่สุกได้ที่นะคะ แล้วก็น้ำมันออกเยอะแล้วเนี่ย ออกไปพอสมควรแล้วเนี่ย เขาจะมีน้ำหนักเบามากนะคะ เบาหวิวเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นสีเหลืองทองแล้วค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้ว สีและลักษณะแบบนี้นะคะ คือได้ที่แล้วนะคะ เหลืองทองกรอบนะคะ พองได้ที่นะคะ สามารถที่จะตักออกได้เลยค่ะ ตักออกใส่ตะแกรงหรือว่าจะใช้ตะแกรงนะคะ ช้อนออกนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำมัน ตอนที่ช้อนออกเนี่ย ใช้ทัพพีเคาะๆตัวตะแกรงนะคะ ให้น้ำมันเขาสะเด็ดออกให้ได้มากที่สุดค่ะ เมื่อเจียวเสร็จแล้วนะคะ น้ำมันหมูที่ได้เราไม่ทิ้งค่ะ เราจะเก็บไว้ทำกับข้าวค่ะ ไว้ผัดข้าวหอมอร่อยมากๆค่ะ เรามีที่กรองน้ำมันนะคะ เราก็จะเทลงไปนะคะ กรองเอากากที่ติดอยู่ออกให้หมดค่ะ แล้วก็พักให้เย็น จากนั้นจะไปใส่กระปุกเอาไว้นะคะ ไว้ใช้ทำกับข้าว เวลาผัดเวลาทอดนะคะ น้ำมันหมูใช้ผัดใช้ทอดหอมอร่อยมากค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมีอย่างนี้นะคะ เราซื้อมาจาก ตามเว็บออนไลน์นะคะ ราคาไม่แพงด้วยประมาณไม่ถึง100 บาทนะคะ แล้วก็มีฝาปิดเก็บไว้ด้วยนะคะ น้ำมันทุกครั้งที่เราเจียวน้ำมันหมูเนี่ย เราจะทำวิธีนี้ตลอดนะคะ แล้วก็เอาไปใส่กระปุกใหญ่ เก็บไว้ใช้ทำกับข้าวค่ะ แทบจะไม่ต้องซื้อน้ำมันพืชเลยนะ น้ำมันพืชที่ซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไว้ทอดขนมซะมากกว่า เสร็จแล้วค่ะ กากหมูเจียวนะคะ เหลืองทองกรอบๆของเรานะคะ ไม่ต้องแช่ข้ามคืนเลยนะคะ แป๊บเดียวได้ทานค่ะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ คนไหนที่เข้ามาดูแล้วชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเราในอนาคตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ